ถ้ามีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์น่ะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขา รู้สึกไม่โอเคแล้ว รู้สึกไม่อยากไปต่อแล้ว ในแง่ของความรู้สึกอะ นั่นคือจุดสิ้นสุดความสัมพันธ์นะครับ มันสิ้นสุดโดยสมบูรณ์แบบด้วยซ้ำไป เพราะว่าความสัมพันธ์ ที่จะไปต่อด้วยกันได้ มันต้องเป็นคนสองคน ที่พร้อมจะไปด้วยกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครสักคนหนึ่งไม่อยากไปต่อแล้ว เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบลงแล้ว แล้ว action ที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นมันคือสิ่งที่เขากระทำโดยที่เขารู้แล้วว่า สำหรับเขาความสัมพันธ์มันจบละ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่า คู่ของคุณเนี่ยอดีตคู่ของคุณเนี่ยเขา action กลับมาหาคุณยังไงนะครับ บางคนก็เลือกที่จะหายไปเลย บางคนก็เลือกที่จะ ไปคบซ้อนแล้วก็ให้มันแตกหักไปเลยจบ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเขาก็อาจจะกลับมาบอกคุณว่าเออเรา เป็นพี่น้องกันนะ และสิ่งเนี้ยคุณก็จะคิดว่านี่คือจุดสิ้นสุดความสัมพันธ์ของคุณสินะที่เขาเดินมาบอก no ไม่ใช่ครับ ความสัมพันธ์มันจบลงไปตั้งแต่ที่เขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมอีกแล้วครับ และ action ของเขาอ่ะคือเหตุการณ์หลังจาก ความสัมพันธ์ทางความรู้สึกมันสิ้นสุดลงต่างหาก เคารพ การตัดสินใจของเขาอ่ะ เพราะว่า ชีวิตคู่มันจะไปด้วยกันได้ มันก็ต้องไปสองคนนะครับ ต้องไปด้วยกัน วันนี้คุณเป็นฝ่ายที่อยากไปต่อ คุณเลยรู้สึกเจ็บปวด แต่ถ้าในมุมกลับกันน่ะ ในความสัมพันธ์ครั้งหน้า คุณอาจจะมีโอกาสได้รับบทเป็นเขาก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่รู้สึกไม่โอเคในความสัมพันธ์ครั้งต่อไปก็ได้ไม่มีใครรู้ แต่เมื่อคุณถึงวันนั้น คุณอาจจะ เข้าใจเขาในวันนี้ก็ได้นะ ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วอะคุณเป็นฝ่ายที่ไม่รู้โอเคเองอะ คุณจะ action ยังไงวะ คุณเลือกที่จะ action ไปหาอีกฝ่ายในยังไงที่เขายังอยากไปต่ออยู่อะ เนี่ยอยากจะชวนทุกคนลองมาแบบ เอาใจเขามาใส่ใจเราดูครับว่าเฮ้ยจริงๆความสัมพันธ์ที่มันจบลงอะ มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะครับซึ่งความรู้สึกมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา วันนี้คุณยังรักเขาอะครับ แต่วันหน้าคุณอาจจะไม่รักเขาแล้วก็ได้มันไม่มีใครรู้อะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจให้ครับทุกคนทุกคู่นะ